สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ
หยอบหมามากินไก่เด้เนี่ย
พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องให้สุขๆวันมัน ลำลำไม่รวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง มื้อนี้ลุงอ้วน มาแบะเบิ่งงัว หนุ่มโสดพี่น้อง ว้ายยางทางไหนเนาะเดาดิ เออไว้ หนุ่มโสดกำลังเสียวท่านดอกเตาพี่น้อง มาแวะถามซื้อท่านเพิ่นว่าบ่ได้ขายดอกเพิ่นว่าแต่ใส่เองมาสนุนได้ <laughs> พูดไวไวเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดราคาขายงัวอยู่พี่น้อง ไอ้เบ้า พี่ละพิกัดมื้อนี้ ลุงอ้วนอยู่ บ้านโพธิ์ศรีหมู่สิบสองตำบลนาหนังโพธิ์พิสัยหนองคายเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าสิปล่อยงัวเถิกออกอยู่ว่าซั่น บักเถิก เจ้าของเพิ่นว่า เปิดราคาขายให้แน่ว่าซั่น เป็นยางอยู่เบิ่งไก่เพิ่นอยู่พุ่น ผู้เบา เนี่ยงัวเพิ่นก็ได้ ไปเบิ่งใกล้ๆกันนะพี่น้อง งัวเพิ่นก็ส่งหูส่งเชื่องอยู่ดอก บ่ตื่นพอบ่ไปแว่ เนี่ยนอน ยกข้อโพเขาแว่อยู่นี่ว่าน่ะ งัวย่ามแรงพี่น้อง งัวเพิ่นก็มีงัวไทยพื้นเมืองนี่ละ อยากออกไทยกลางแล้ว มีบือมีลึงแล้ว นี่บักเถิกเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าสิเปิดราคาขาย เพิ่นห้องไว้สิบเจ็ดพี่น้อง ราคาต่อรองได้ ไปได้วะนี่ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิขอเบอร์โทรขึ้นไปให้ พี่ละไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเลาะ ไอ้หนุ่มเลาะบ้านโพสี หมู่สิบสองตำบลนาหนังพลพิสัยหนองคาย มันเลี้ยงงัว เราเปิดราคาบักนี่ละนี่ งัวผู อายุประมาณสามปี แล้วว่าห้อง ไปสิบเจ็ดว่าสั่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาต่อรองได้พี่น้อง ผู้ใดอยากไป เป็นพอคุ้มฝูงงัว ไทยพื้นเมืองเฮา หรือไปใช้การใช้งานไงทักมาได้นี่ ลุงอ้วน เอ่อมาแวะเพิ่นพอดีเพิ่นกำลังเอา ถ่านออกเตาเพิ่นเผาถ่านพร้อม เผาถ่านใส่ในครัวเรือน เพิ่นว่าเปิดราคางัวให้แน่ท่านงัวผูตัวนี้แหละท่าน ว่านะ หูเชื่อง เพิ่นเห็นกล้องเพิ่นย่างเลี้ยวๆมาใส่พุ่น ลาอยากไปอยู่บ้านไหมบ่ อยู่บ้านไม่กินหญ้าอ่อนบ่ อยู่บ้านนั่น นี่มันอยากอึดหญ้ามีแต่เฟี้ยงแห้ง เพิ่นย่างมาส้มกล้องมันก็ไปแล้วพี่น้องพุ่น ห้องหมื่นเจ็ดถึงหมื่นเจ็ดพันบาท ซ่อนราคางัวพี่น้อง เดี๋ยวมาขายตามสภาพละลักถือก็ขายถือตัวไปท่าน เมื่อใดอยากได้ก็มาต่อรองราคาเพิ่นเอาแต่ว่างัวอัน ซุ่มแม่โค้มแม่เพิ่นบ่ทันได้ว่า เพิ่นขายออกแล้วหมู่บักเถิกน้อยซุ่มอื่นนั่นน่ะ เหลืออยู่นี่มีแต่งัวน้อยบัดนี้ ซุ่มโค้มแม่ลูกเพิ่นมันครับว่าขายดอก เปิดราคาตัวเดียวต้องบักเถิกเพิ่นละ ไปได้สิมาเนาะบัดนี้ ผู้บ่าวอายกล้องพี่น้องเอ้ย บอกเปิดราคางัวให้เรา <laughs> อยากให้มึงอยากให้มึงไกลกว่านั้น <laughs> แต่ละเทียงหน้าเพิ่น โอ้ยอยากนำทางเร็วๆอยู่เพิ่น เทียงหน้าเพิ่นอยู่พี่น้องอันนี้คอกงัวคนเทียงหน้าเพิ่น เปิดย่างไว้ไว้อยู่ งัวย่ำแรงพี่น้องอึดหญ้า ได้กินเฟี้ยง ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อย พี่น้อง ชีวิตเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัวก็ ช่วงนี้เวลานี้ก็ ปวดข้วนกันพี่น้องเอ้ยสำหรับราคางัวราคาควาย เกษตรกรก็ได้ หลายๆหม่องที่ลุงอ้วนไปหาเปิดราคากัน ขายบ่ทันได้อยู่ พ่อค้าก็หาเลาะยากยากซุมื้อนี่ <laughs> เปิดตัวเดียวบ่โคแม่ลูกว่าขายบ่เสียละ โคแม่ลูกบ่ว่าบ่ โอ้แต่บักเถิกตัวเดียวเต้ โอ้แต่ประธานก็ขายประธานน่ะ โอ้ย กันขายเด้อพี่น้องแล้วเอาเลยเด้อไม่ติ้วอย่างดีเนาะ <laughs> เพิ่นว่าแต่ใส่ในคุ้ยเลื่อนพี่น้องไม่บกไม่ติ้วท่านเพิ่นว่า เออมีแต่ท่านอันไม่ติ้วไม่บกเพิ่นบ่ขายเพิ่นแต่ใส่เอง เฮ้ ผู้บ่าวโสดคนขยัน เลี้ยงทั้งงัว เลี้ยงทั้งหลาน ปล่อยไปใส่ปล่อยลงทงเนี่ยบ่งัว โอ้เพิ่นหน้าใกล้บ้านบ้านใกล้หน้า มีทงหน้าเพิ่นนี่เพิ่นน่ะล้อมลวด ขาออกลากอยู่พุ่น ให้กินแต่เฟี้ยงแห้งอย่างเดียวเดี๋ยวบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าคือเขาเจ้าบ่ เออได้ปลูก ได้ปลูกหญ้าอยู่นั่นบ่ อืม หน้าปังหน้าแซงก็เฮ็ดบ่ โอ้ เสียเลาะ ไอ้หนุ่ม บ้านโพสีกองขัน พี่น้อง งัวเพิ่นก็มีตัวไข่อยู่เด้ไข่คือเจ้าของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นขายอยู่เรื่อย เรียกตัวงัวเฮานี่ พ่อน่ะเหลืองัวสิบสามตัว เพิ่นสิขายบักเถิกออกเพิ่นสิหาพันธุ์ใหม่มาใส่ติมัน อยู่นำตัวดนหรอบ่มันอยู่ต้นตัวดนหรอบ่ งัวลูกคอกบ่ เออ มันสิผสมกันเองให้สิขายออกติ งัวเพิ่นกำลังพัฒนาสายพันธุ์ เพิ่นว่าคันเอาไปมันอยู่นำหลายปีแล้วเป็นงัวลูกคอกว่าท่านยันผสมกันเอง ให้สิขายออกพี่น้อง มาออกไปให้เราเนี่ย งัวผู เนี่ย เราห้องสิบเจ็ดหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท มาหอดมาถึงแล้วสิลดลงอีกดอกแล้วว่า เงินดำค้ำตัว งัวผูโล เพิ่นกำลังเอา ท่านออกโต เปิดราคาขายงัวเพิ่นก่อน เพิ่นก็ส่งหูตัวแล้วเนาะ ส่งหูส่งเชื่องอยู่วะ ไปหมองอื่นนี่วะก็ตั้งกินสินะวะ เตรียมตัวแล้วเลยเด้อนี่ <laughs> ง่วงกล้วยก็ราคาถูก ผู้ใดก็อยากขายอยากขายงัวเท่ขายงัวออก ขายงัวออกได้งัวนี่สิหาซื้อน้องไม่มาเลี้ยงว่าท่าน เลี้ยงหยังน้อบ้านนี่วะ เอาคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เป็นการเปิดราคาหนาควักให้เสียเลาะ ผู้เบา ผู้เบาเลี้ยงงัว อยู่บ้าน พวกสีกองขันเฮา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา เพื่อในการเดินทางไปทำคลิปต่อๆไป เพื่อนำเสนอพ่อพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆเฮา สำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งติดตามรับชมก็ขอพูดหลายๆเด้อพี่น้อง ลำลำรวยๆเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใส่แรงงานกายโศกกันหมัน คือเสียเลาะได้เพิ่นใส่แรงงาน อยู่ผู้เดียว ทั้งเผาทานทั้งเลี้ยงงัว เฮ็ดไร่เฮ็ดนา อ้าวโศกกันหมันเด้อเสียเลาะเอ้ย เปิดราคาขายให้กันได้โศกกันหมันให้ได้ซื้อได้ขายน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่น อ้าวโชคดีอยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ